มาครับสวัสดีครับ มีงานสวิตช์สวยๆนะครับ มีอยู่สองเรือนนะครับ สวยมาก แนะนำนะครับว่าสวยมาก และเป็นงานสวิตช์แท้นะครับ หายากมากตัวนี้ เป็นของ แท็ก ฮอยเออร์ นะครับ นะครับ เป็นระบบออโต้จับเวลานะครับ เป็นออโต้จับเวลานะครับ ไม่ได้ใช้ถ่านจับเวลานะดูงานครับ ตัวเลขจะเป็น pink gold นะครับ พรายน้ำขึ้นตามเข็มนะครับ สายจะเป็นเงาสลับด้านครับ งานสุดมากตัวนี้ ของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวนี้ นะครับ งานปั๊มหมดนะครับ ดูเครื่องครับ เครื่องตัวนี้เป็นออโต้จับเวลานะครับ Serial Number เป๊ะเลยครับ นะครับ Serial Number ยิงทุกอย่างครับ งานสุดมาก ใครอยากได้สวิตช์แท้ เครื่องสวิตช์แท้นี่นะครับ ราคา คิดให้ราคาต่ำกว่าทุนแบบเยอะมากเลย คุ้มมากครับ มีสองเรือนนะ ตัวนี้เป็นสายเหล็กนะครับ แล้วก็จะเป็นสายหนังนะครับ ตัวนี้เป็นสายหนังนะ ตัวนี้คือสายหนังครับ สวยมากครับ โคตรสวยนะครับ เนื้อสแตนเลสทุกอย่างแบบสุดมากนะครับ งานสุดมาก เป็นสวิตช์แท้นะครับ เครื่องสวิตช์แท้ขนาด สี่สิบ มิลครับ ไซส์ สี่สิบ มิล ดูงานปั๊มนะครับ ดูงานปั๊มยิงนะครับ งานยิงอย่างนี้นะครับ งานยิงปั๊มสุด ดู ดู number เครื่องข้างในครับ ชุดออโต้ข้างในยิงทุกอย่างเลยนะครับ ดูการเดินครับ รอบเท่าแท้เลยครับ สายเสยปั๊มหมดนะครับเนี่ย สวยมาก ใครสนใจนะครับ มีแค่อย่างละเรือนนะครับ สวิตช์มีแค่อย่างแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับ ใครจะเอาก็จับจองเลยนะครับ เดี๋ยวขายไปเหมือน อ่า จี เอ็ม ที ขายไปแล้วก็พากันอยากได้ บาง บางทีงานที่มันพวกแพงๆพวกนี้ บางทีได้หลุดมาก็จะมาแบ่งลูกค้าประจำกันเนี่ยแหละ หรือลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยซื้ออยากได้ก็จับจองได้นะครับ ขอคนรับจริงโอนจริงนะครับผม ไม่เก็บปลายทางนะครับ ขอคนพร้อมโอนเท่านั้นนะครับผม เลือกได้เลยครับผม มีสองตัวนี้ครับ นะครับ สายเหล็กกับสายหนังครับผม